สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า ชัยชนะ ประชาธิปัตย์ลั่น ไม่กลัวถูกฟ้อง เดินหน้าบุกโรงพยาบาลตำรวจ ตรวจสอบทักษิณป่วยจริงหรือไม่ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นายชัยชนะเดชเดโช สสนครศรีธรรมราช และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ การตำรวจสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีระบุ หากกมธ.ตำรวจจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจในเรื่องวิธีการขั้นตอนและมาตรการดูแลผู้ต้องขังกรณีเข้ารับรักษาตัว รวมถึงเรื่องของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีมีอาการป่วยจริงอย่างไร ก็ต้องระวังจะถูกฟ้อง รวมถึงนายวินยัตชาติมนตรี ทนายความประจำตัวของคุณทักษิณที่ประกาศว่าจะดำเนินการฟ้องร้องคนที่ต้องการให้เปิดเผยข้อเท็จจริงถึงอาการป่วยของคุณทักษิณ โดยนายชัยชนะกล่าวว่า ตนเห็นว่าทั้งสองกรณีมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการปกป้องสุดชีวิตและปกปิดไม่ให้สาธารณชนรับรู้ โดยให้เข้าใจเองว่าคุณทักษิณยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลและกลายเป็นชุดความคิดที่สะกดจิตคนไทยทั้งประเทศ ทางกมธ.ตำรวจจะเดินทางไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจก็เพื่อสอบถามถึงมาตรการการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังและสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้กับคนไทยในวันที่ 12 มกราคม 2567 นั้นถือเป็นการทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยที่ได้รับเลือกมาตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญมาตรา 129 ก็ได้รับรองการกระทำของคณะกมธ.แต่ละชุดในการสอบหาข้อเท็จจริง นายชัยชนะกล่าวต่ออีกว่ายืนยันว่ากมธ.ตำรวจมีอำนาจหน้าที่อย่างถูกต้องในการดำเนินการดังกล่าวแต่ตนก็ต้องขอบคุณนายสมศักดิ์และนายวินยัตในความปรารถนาดีที่เป็นห่วงกลัวว่ากมธ.ตำรวจและประชาชนที่ต้องการทราบข้อเท็จจริงจะกระทำผิดกฎหมาย ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองนับถอยหลังทักษิณจุดเปลี่ยนทางการเมืองเพื่อไทยสยบส้มสุดขั้ว ใกล้ครบ 120 วันทักษิณบนชั้น 14 เผือกร้อนรัฐบาลเศรษฐาจะฝืนกระแสหรือนอนพักรักษาตัวต่อจับตาจุดเปลี่ยนหลังพ้นโทษครบรอบ 120 วันในวันที่ 22 ธันวาคม 2566 กรณีทักษิณชินวัตรหลังกรมราชทัณฑ์ส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพเข้ามารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจ ฉะนั้นการเมืองไทยในสัปดาห์นี้จึงโฟกัสไปที่ชั้น 14 อาคารภูมิพล ราชานุสรณ์ 88 พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ ว่ากันตามจริงทักษิณจะต้องรับโทษ 1 ใน 3 หรือ 6 เดือนก่อน จึงจะเข้าเงื่อนไขการพักโทษ ซึ่งจะครบในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 กรณีการรักษาตัวนอกเรือนจำของทักษิณตามระเบียบราชทัณฑ์หากครบรอบ 120 วัน เป็นอำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์เห็นชอบ และต้องเสนอพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้รับทราบ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าเป็นดุลยพินิจของคณะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและแพทย์จากราชทัณฑ์ที่รายงานต่อปลัดกระทรวงยุติธรรมและเสนอมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพิจารณาจะให้ทักษิณนอนรักษาตัวต่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลการรักษาเป็นหลัก บังเอิญว่าระหว่างนี้มีการประกาศระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังนอกเรือนจำพอดิบพอดีกลายเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองเรื่องเอื้อทักษิณให้กลับไปรับโทษที่บ้านอย่างเท่ๆหากย้อนไปดูลำดับเวลาของที่มาระเบียบราชทัณฑ์คุมขังนอกคุกก็พอจะเข้าใจว่าเหตุใดผู้คนจึงออกมาโวยในเรื่องของอภิสิทธิ์ชนคนไม่เท่ากัน ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองบาทก้าวแรกประชาธิปัตย์การเลือกบอร์ดประกันตน อาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมกำลังจะกลายเป็นวันอันทรงความหมายสำคัญในทางการเมืองเนื่องแต่เป็นวันเลือกบอร์ดกองทุนประกันตนครั้งแรก หากมองจากจำนวนผู้ประกันตนที่มีมากถึง 40 กว่าล้านคนก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นการเลือกตั้งในระดับใหญ่ จะเป็นรองก็เพียงแต่การเลือกตั้งสสเท่านั้น ไม่ว่าจะเทียบกับการเลือกตั้งระดับนายกอบจ.ระดับนายกอบต.ระดับนายกเทศมนตรีหรือแม้กระทั่งการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ถือว่าการเลือกตั้งบอร์ดกองทุนประกันตนมหึมามากยิ่งกว่านั้นหากมองไปยังจำนวนเงินกองทุนประกันตนที่มีอยู่มากกว่า 2.2 ล้านล้านบาทก็ถือได้ว่าใหญ่ไม่น้อยกว่าจำนวนเงินงบประมาณรายจ่ายของแต่ละปียิ่งกว่านั้นก็ต้องยอมรับว่า นับแต่มีการจัดตั้งกองทุนประกันตนขึ้นเมื่อ 30 กว่าปีก่อนก็ต้องถือว่าการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมเป็นครั้งแรก เนื่องจากก่อนหน้านี้ล้วนอยู่ในการบริหารจัดการโดยบอร์ดกองทุนอันมาจากรัฐบาลอันมาจากกระทรวงแรงงาน บทบาทกองทุนมีสูงเพียงใดความหมายบอร์ดยิ่งสำคัญ เมื่อมองไปยังจำนวนผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดครั้งนี้ที่มีอยู่เพียง 800,000 กว่าคน เมื่อเทียบกับจำนวนทั้งหมด 40 กว่าล้านคน ก็ต้องยอมรับเป็นจำนวนที่น้อยมาก อาจจะเป็นครั้งแรกที่ปรากฏการณ์เช่นนี้ อาจจะเป็นกลไกการบริหารจัดการยังไม่ดีเพียงพอ โดยเฉพาะการ PR ประชาสัมพันธ์ที่ยังไม่ทั่วถึง จึงสัมผัสได้ว่าความตื่นตัวของผู้ประกันตนดำรงอยู่ไม่ครอบคลุม นั่นก็คือมีความเงียบเฉยจากด้านของรัฐบาล มีความสงบนิ่งจากด้านของนายจ้าง ที่เห็นการเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก เป็นเพียงการเคลื่อนไหวในด้านของลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างในแบบออฟฟิศ ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างในแบบโรงงาน ยิ่งกว่ากระแสก็ยังไม่แผ่คลุมเข้าไปในกลุ่มของพรรคการเมือง ภายในความไม่พร้อม ภายในอุปสรรคที่ปรากฏขึ้น ตลอด2รายทาง กระทั่งเกิดเสียงเรียกร้องให้มีการขยายระยะเวลาในการแสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์ออกไป อาจจะก่อให้เกิดความกังวล ห่วงใยว่าผลอาจจะออกมาไม่ดีนัก กระนั้นจำเป็นต้องยอมรับว่าทุกสถานการณ์ที่เป็นการเริ่มต้นหนแรกที่เกิดขึ้น และตามมาย่อมไม่ราบรื่น แต่ในความไม่ราบรื่นนั้นย่อมเป็นบทเรียนอันทรงความหมาย ไม่ว่าจะต่อผู้ประกันตน ไม่ว่าจะต่อหน่วยงานของรัฐ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง บทบาทกรรมาธิการตำรวจ บทบาทประชาธิปัตย์ต่อรอง สัญญาณทางการเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์มีความชัดเจนเป็นลำดับ ไม่ว่าจะเมื่อเดือนสิงหาคม ไม่ว่าจะในเดือนธันวาคม ว่าทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไร ชัดเจนว่า 1 สสจำนวน 21 คน คือผู้กุมอำนาจ อำนาจของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน นายเดชอิศขาวทอง คือรูปธรรมอำนาจ ขณะเดียวกัน 1 ซึ่งชัดเจนยิ่งกว่านั้นก็คือจำนวน 21 คน มีจำนวนหนึ่งได้ร่วมในการขานชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ 22 สิงหาคม คงจำกันได้ว่าเหตุการณ์เมื่อ 22 สิงหาคมไม่ว่าจะที่ปรากฏณท่าอากาศยานดอนเมือง ไม่ว่าจะปรากฏณการประชุมรัฐสภาเกียรติกายดำเนินไปอย่างไร อาจจะมีคำถามว่าบนพื้นฐานทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เช่นนี้ สังคมจะทำความเข้าใจต่อบทบาทของกรรมาธิการตำรวจที่บุกขึ้นไปชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจอย่างไร เนื่องจากประธานคณะกรรมาธิการตำรวจเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์และร่วมส่วนอยู่ในจำนวน 21 สส ที่กุมอำนาจภายใต้การนำของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน นายเดชอิศขาวทอง เรื่องนี้นายชวนหลีกภัยสามารถตอบได้หากปรารถนาจะตอบ บทบาทของกรรมาธิการตำรวจอันมีสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานดำเนินไปในกลยุทธ์เดียวกันกับบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ภายหลังการเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 นั่นก็คือการต่อรอง นั่นก็คือการใช้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นเครื่องมือต่อรอง เมื่อได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ย่อมหมายถึงหนทางสะดวกในการเข้าไปยึดกุมตำแหน่งในแต่ละกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นี่เป็นเรื่องที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรค อ่านทะลุ นี่เป็นเรื่องที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคสะสมตั้งแต่ยุคนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้ว จึงเด่นชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์ในยุคของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หรือในยุคของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่แตกต่างกัน แม้ว่านายชวนหลีกภัยจะเป็นผู้นำจิตวิญญาณหรือไม่ ไม่ว่าจะมองจากด้านของพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะมองจากด้านของพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะมองจากด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่ว่าจะมองจากด้านของพรรคพลังประชารัฐ ที่เป็นที่กระจ่าง ที่เรียกพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคอะไรใกล้เคียง ยิ่งเป็นพรรคประชาธิปัตย์ในยุคหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ยิ่งถูกต้อง บทสรุปจากพรรคเพื่อไทยกับบทสรุปจากพรรคภูมิใจไทย จึงแทบไม่ต่างกัน เนื่องจากสถานะพรรคอะไรคือพรรคที่รอร่วมรัฐบาล